สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับกะละมัง VTuber นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทริคเล็กๆ น้อยๆนะครับเกี่ยวกับการเล่น Ragnarok หลายจอนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาในการเปิดหลายจอนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะจัดจอยังไง แล้วเราจะย่อให้จอเล็กได้ที่สุดมากแค่ไหนนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับหน้าจอของเราตรงนี้เลย เป็นหน้าจอที่เราได้ลองเล่นนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่เกมปิดให้บริการแล้วไม่ได้หมายถึงว่าเขาเลิกให้บริการนะครับเขากำลังอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนผ่านระหว่างช่วง close beta ไปจนถึง open beta นะครับเอาล่ะอย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการเปิดตัวเกมก่อนกันแล้วกันนะครับ ในหน้าจอแรกที่มีคนเข้ามาถามมากมายเลยนะครับ ว่าเอ๊ะตัวหน้าจอของเกม Ragnarok เนี่ยมันสามารถปรับได้ ต่ำสุดขนาดเท่าไหร่นะครับเราก็เปิด option ดูนะครับ ตรงนี้ นี่นะผมย้ายมานะ ตรงนี้นะครับเป็น option นะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่มันมีการ์ดจอของเรามี 2 อันเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคอมของเพื่อนๆแล้วมี 2 อันไม่ต้องแปลกใจนะครับ หมายถึงว่าเรามีมอนิเตอร์ 2 ตัว เราอยากจะให้มันเริ่มสตาร์ทที่จอไหน อันนี้ไม่เกี่ยวช่างมันไปนะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับ หลายคนนะครับสงสัยว่าเอ๊ะเราจะเปิดจอ 640 ได้ยังไง หรือจะจอขนาด 800 ได้ยังไง บอกเลยนะครับว่าไม่มีนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีต่ำกว่านี้ไหมอาจจะ detect จากการ์ดจอหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เป็นตัว setup นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีแค่ต่ำสุดที่ 1024 เท่านั้นนะครับ เอาก็เลือกแล้วก็กดเปิด อันนี้ผมปิดเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวมันซ้อนกันเยอะ ตอนเปิดจริงอ่ะ เพื่อนๆคงไม่เปิดเสียงหรอกเนาะตั้งหลายจอ อ่ะกดโอเค อ่ะแล้วก็ save นะครับ อันนี้คือต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ อ่ะเราเปิด เกมขึ้นมาแล้วก็เอาจอนะครับขึ้นมาวางไว้ตรงหน้า จะเห็นนะครับว่าจอของเรานะครับมันมีขนาดใหญ่มาก เริ่มจากนะครับสำหรับผู้เล่นทั่วไปนะครับ ที่อยากจะเปิดหลาย ๆ จอ แล้วสามารถเข้าถึงหน้าจอของทุกตัวละครที่เราเปิดได้นะครับ อย่างแรกนะครับ เริ่มจากการจัดจอมุมบนก่อนเอาไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนจอที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยเปิดมาแล้วนำมาวางให้เดี๋ยวจอที่2เนี่ยผมจะบอกทริคไว้ให้นะครับ ว่าต้องทำยังไง จนถึงจอที่7นะครับสำหรับคนที่เปิด1ปาร์ตี้เต็มๆนะครับ จะได้มีเทคนิคนะครับหรือ point ในการสังเกตว่าเราจะแยกได้ยังไงว่า 6 ตัวแรกเป็นตัวไหน 6 ตัวหลังเป็นตัวไหนนะครับเริ่มจากจอที่2นะครับ เอามา ตัวนี้นะครับวิธีวางนะครับ ผมจะเริ่มวางจากสังเกตง่ายๆครับ เพื่อนๆจะเห็นมุมบนซ้ายนะครับ มันจะมีตัวอักษรคำว่า Ragnarok นะครับ ผมก็จะเอาตัวขอบนะครับของหน้าต่างมาวางทับแถวๆประมาณนี้พอดี อันนี้แล้วแต่ความชอบเพื่อนๆนะครับ แต่ให้อยู่บริเวณประมาณนี้มันจะใช้ง่าย แต่ถ้าเพื่อนคิดว่าเอ้ยมันแคบไปหรือเปล่าจุดที่มันเหลือเนี่ยเพราะไอ้จุดที่เหลือตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่เราจะต้องเอามาใช้ในการคลิกเพื่อเปลี่ยนจอด้วยนะครับ ถ้ามันแคบไปเพื่อนๆก็ปรับลงมาเหลือ ให้มันเห็นครับว่า Landverse แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าด้านซ้ายให้อยู่ประมาณนี้กำลังดีนะครับ หรือจะแคบกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าผมเอาด้านหลังตัว K เนี่ยเป็นหลักนะครับ สังเกตง่ายอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะทำซ้ำจนถึง จอที่ 6 นะครับเดี๋ยวเรา skip เวลากันเลยฟลิป เอาละครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงจอที่ 7 กันแล้วนะครับ ลืม 2 <laughs> จอที่ 7 นะครับหลังจากนี้เราจะเปิดรัวๆก่อนแต่เราจะยังไม่จัดหน้าจอนะครับอ่ะงั้นข้ามไปต่อเลยฟลุป เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงหน้าจอที่ 12 แล้วนะครับ เป็นจอสุดท้ายในปาร์ตี้ของเรานะครับวิธีจัดของผมนะครับที่ผมแนะนำเลยนะครับ เราจะเริ่มจากการจัดจอสุดท้ายก่อนนะครับ โดยที่เราจะเอามาวางไว้มุมล่างแถวๆตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะ turn นะครับตัวหน้าจอเพิ่มขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้าเกิดว่า taskbar ข้างล่างมันเกะกะสามารถยุบได้นะครับ แต่ผมเอาตัวอย่างแบบไม่ยุบแล้วกันคิดว่า ทุกคนน่าจะ ไม่ค่อยสันทัดในเรื่องของการยุบ taskbar แต่ถ้าใครรู้ก็จะมีพื้นที่ข้างล่างเพิ่มออกมาอีกนิดนึงนะครับอันนี้เราก็จะมาจัดนะครับ ส่วนวิธีการจัดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่แบบ สมมาตร lism นะครับ ก็คืออยากจะให้มันดูแบบเท่าๆกันนะครับ ก็ สังเกตนะครับจากจอที่คุณเปิดไว้นะครับ จอที่ 5 ที่ 6 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูนะครับลายเส้นนะครับว่าไอ้สีของจอด้านซ้ายกับ หมวกของจอด้านขวา หรือจุดสังเกตอื่นๆ ที่เพื่อนจะหาได้ในหน้าจอครับ mark จุดนั้นไว้แล้วก็เอามาวางนะครับ ให้มันตรงกันกับไอ้จอที่เป็นตั้งแต่ 12 11 10 ไล่ลงมาจนถึงจอที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นแบบ ตามนี้ อันนี้ผมยกนี้มาเป็นตัวอย่างจะได้เห็นชัดๆนะครับสี เห็นไหมจะมีสีเข้มๆตรงนี้อยู่ตรงหมวกแถวๆนี้พอดี แล้วก็ไว้วางประมาณนี้ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ คร่าวๆก็ได้นะครับไม่ถ้าไม่ซีเรียสก็ค่อยๆทำมาคร่าวๆเนื่องจากว่าจอโอเค มันมองไม่เห็นแล้วนี่เราก็แยกมานะครับ ตามนี้ โอเค แบบนี้นะครับ ทีนี้ครับจะเห็นว่าจอมันจะเริ่มแยกเป็น 2 กลุ่มนะครับ แต่ว่าทั้ง 2 กลุ่มนี้เพื่อนๆสามารถกดเปลี่ยนหน้าจอไหนก็ได้นะครับ อย่างตรงเนี้ยมันก็จะยังมีที่ว่างนะครับ ด้านล่างซ้ายนะครับ หรือบนขวามี taskbar ตรงนี้อยู่ ตรงนี้นะครับ ก็คือจะสามารถเข้าได้ทุกตัวนะครับ ทุกจอเลย กดตรงไหนก็ได้นะครับ มันก็จะมี นี่ครับ เห็นไหมมันจะมีพื้นที่ให้เรากดมากมายนะครับ แล้วก็ซ้อนกัน แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยมันใกล้กันมากเกินไป มันซ้อนกันเยอะเกินไปในพื้นที่ที่เป็นตัวอย่าง เพื่อนๆก็สามารถทำให้มันแคบลงได้นะครับ โดยการกินพื้นที่ครับ เลื่อน taskbar ขึ้นไปข้างบนได้อีกนะครับ มันก็จะขยับขึ้นไปแล้วพื้นที่ก็จะเหลือเยอะมากขึ้น โอเคครับ ตอนนี้เรามีหน้าจอทั้ง 12 จอแล้วนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการที่เราจะดูทุกจอพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เราจะต้องใช้โปรแกรมเสริมข้างนอกแล้วนะครับ ก็คือจะใช้เป็น OBS Studio ก็ได้นะครับ OBS Studio นั้นมันมีอะไรดีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เริ่มจากผมอาจจะต้องมันอาจจะเห็น Requiem นิดนึงนะครับ เพราะภาพมันจะซ้อนๆเข้าไปนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะผมให้เห็นภาพก่อนนะครับ ว่ามันจะดูได้ยังไงว่าเต็มจอ สมมุติว่าอันนี้เป็นจอที่ 2 ของผมนะครับ ไม่ใช่จอหน้าจอเดียวกันแล้วนะครับ แล้วผมอยากจะดูจากไอจอเล็กๆตัวนี้นะครับ จอตัวอย่างตัวนี้เล็กๆ ให้มันกลายมาเป็นจอใหญ่นะครับ ก็เพื่อนๆก็คลิกขวาที่จอ Preview นะครับ แล้วก็เลือก Full Screen แล้วก็เลือกจอนะครับ ว่าอยากจะให้จอเนี้ย ตัวอย่างเนี่ยแสดงที่หน้าไหน หรือจะเป็น Windows ก็ได้ Windows ก็สามารถปรับได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปตรงไหนก็ได้ แล้วก็ถ้าอยากเห็นชัดๆ เหมือนเป็นคนดูนะครับ ไม่ใช่จอ Preview เล็กๆ เหมือนใน OBS ก็ขยายมานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ว้าว Requiem โอเค แบบนี้นะครับ หรือจะคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็น อันนี้จอผมมันเป็น VG 259ถ้ากดปุ๊บมันก็จะ preview หน้าจอนี้กดดูนะครับปึ๊บเห็นไหมมันจะซ้อนกันแล้วมันเป็น Requiem มันก็จะเต็มจอนะครับ มันก็จะดูง่ายนะครับ อันนี้ปิดไป ฮะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะต้องเอา Windows Capture นะครับ ไปแคปหน้าจอของเกมทุกๆ หน้าจอนะครับ เข้ามาในตัวของโปรแกรม OBS นะครับ ตอนนี้จะเห็นนะครับว่าทุกจอที่ผมจัดไว้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ก็อย่างเช่น จอ 1 จอ 2 จอ 3 จอ 4 จอ 5 จอ 6 นะครับ จะเห็นว่าทุกจอนะครับจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน เพื่อที่จะให้เห็นว่าโอเคนี่มันเป็นคนละจอกันนะ จะได้ไม่สับสนนะครับ งั้นเรามาเริ่มจัดจอใน OBS กันก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราสร้างสร้างนะครับ Windows Capture RO 01ปึ๊บ เห็นไหม หน้าจอนะครับของแรกหน้าแรกนะครับ ที่เรากดไว้เมื่อกี้แล้วเราแท็บกลับมา OBS มันก็จะเลือกหน้านั้นโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ทำแบบนี้กับทุกๆหน้านะครับเรามาดูตัวอย่างหน้า 2 นะครับ ผม ไปดูหน้า2นะครับ ก็นี่คือหน้าที่ 2 ก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์จะอยู่ตรงกลางนะครับ หน้าแรกเซิร์ฟเวอร์จะอยู่ด้านซ้ายบนอันนี้ก็จะเป็นกลางบนนะครับ เราก็กด Windows Capture ใหม่ปุ๊บ แล้วก็เป็น RO 02 เห็นไหมมันจะโฟกัสให้อัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา เอา Windows เข้าที่ OBS ให้ครบทุกอันก่อนกันละกันครับ เดี๋ยวเรามา skip time กันตอนนี้แหละฟึบ เอาละครับเราก็จัดการนำเข้านะครับตัว scene นะครับแล้วก็ Windows Capture เนี่ยเข้ามาใน OBS ครบหมดแล้วทุกจอในหน้าจอของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับขยายนะครับปรับสเกลของตัว หน้าต่างที่มันจะมีให้เลือกนะสมมุติเราเลือกอะไรใช่ไหมครับมันก็จะมีหน้าต่างตัวเนี้ยเข้ามาไอ้หน้าต่างนี้เราสามารถขยับได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาขยับนะครับ โดยเลขที่ขยับนะครับ ให้ดูง่ายๆนะครับ เวลาเราขยับมันจะมีเลขอยู่ เพื่อนๆจะเห็นเลข หลักพันใช่ไหมครับที่อยู่ซ้ายขวาซ้ายขวานี่ตรงนี้อันนี้นะครับ1,037ตัวเนี้ยนะครับ เราจะเปลี่ยนให้มันเป็น 1,440นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ย่อไปเรื่อยๆต้องกดที่มุมเท่านั้นนะครับ มันจะเลื่อนแบบสมมาตรเข้ามานะครับ ก็จะเป็น นี่เป็น 1,440 นะครับต่อมาก็เป็นอันนี้เหมือนกันนะครับ มันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเกิดเรามี อันแรกเป็นไกด์แล้วนะที่เหลือก็จะเปลี่ยนง่ายนะครับก็จะเลื่อนไปใกล้ๆกัน แล้วก็ดูตัวเลขให้มันละเอียดอีกนิดนึง นะครับ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเลขนี้เป๊ะๆก็ได้นะครับ จะเป็นเลขที่เยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ที่มันต้องเป็น 1,140 เนี่ย เวลามันจัดวางนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันพอดีเป๊ะ 12 ตัวนะครับ จะอยู่ในหน้าจอเดียวกันได้ทุกๆตัวนะครับ โดยที่มีขนาดหน้าจอเท่ากันด้วย โอเคเลื่อนปุ๊บ ค่อยๆเลื่อนนะครับ งานกรรมกรครับ ค่อยๆ โอเคเผื่อใครรับจ้างรันตัวเกมทิ้งไว้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการนั่งดูนะครับว่าเอ๊ะ ตัวละครตายหรือเปล่าตายบ่อยไหมหรือเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ดูไปพร้อมๆกัน ถ้าเกิดว่าใครที่เลื่อนแล้วเลขมันไม่ค่อยพอดีเพราะเมาส์เร็วไปก็ปรับเมาส์ช้าลงก็จะช่วยได้นะครับโอเค ตอนนี้ผม นำเข้าหน้าจอทุกหน้าจอแล้วแล้วก็ปรับไซส์หมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการจัดนะครับตัวหน้าต่างที่เราเอาเข้ามานะครับเราก็มาเลือกนะครับในตรงนี้เลยนะครับ เลือกแนะนำให้กดตรงนี้นะครับอย่าไปกดข้างบนนะครับ ข้างบนมันเลือกยากเพราะมันซ้อนกันนะครับ สมมุติเราจะเริ่มจากอันสุดท้ายเลยRO นะครับหน้าต่าง row หมายเลข 12 นะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดอยู่ล่างขวาตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น 11 นะครับ เป็น 10 นะครับ9 นะครับเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามันพอดีกันเลยนะครับ 4 จอล่างนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในหน้าจอผมตอนนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ โอเค ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันหน้าต่างภาพขนาด ตำแหน่งจะเพี้ยนจะเสียมันจับขยับได้หมดนะครับ พอ คุณได้จัดวางแบบนี้แล้วนะครับ คุณสามารถจิ้มเลือกแล้วก็ชี้อย่างนี้ได้เลยนะครับมันก็จะง่ายขึ้นด้วย นะครับโอเคต่อไปถึงไหนแล้วนะ หน้าที่ 4 นะ โอเค4นะครับ4มันก็จะ snap นิดๆนะครับ มันจะมีตัวดึงช่วยจับอยู่เพื่อให้มันพอดีกับ ตำแหน่งที่มันเลื่อนเจอกันพอดีนะครับ เป็นไง ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ตำแหน่งนะครับของหน้าจอเกมแร็คทั้งหมด 12 จอในหน้าจอเดียว ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ยังคงเดินหน้าเล่น Ragnarok Landverse ต่อไปนะครับสำหรับ Ragnarok ถ้ามีเซิร์ฟอื่นมาเป็นเวอร์ชัน PC แล้วถ้าเขาไม่ได้จำกัดจำนวนจอที่ใช้เปิดได้ก็ใช้วิธีนี้นะครับในการเปิดหลายจอแล้วก็เล่นไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดติดตามนะครับเพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆจากผมนะครับผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับแร็คเพียงอย่างเดียวนะครับเราอาจจะได้ความรู้และสาระอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกมากมายเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่ติดตามรับชมกันไว้เจอกันอีกทีนะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย